สวัสดีครับ ผม BANK1,000 วันนี้เราอยู่กับ แบ็กซ้ายจอมบุก OLEKSANDR ZINCHENKO ซินเชนโกเกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 1996 อายุ 25 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตร ผู้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ OLEKSANDR ZINCHENKO ได้เริ่มเล่นฟุตบอลในสโมสรท้องถิ่น อย่างคาปาติยาราดอมวิดตั้งแต่อายุ 8 ขวบ โดยใช้เวลาฝึกทักษะนาน 4 ปี และมีแมวมองดึงตัวเข้าไปในสโมสรโมโนลิทอิลลิซิฟซึ่งเป็นสโมสรที่ดีที่สุดของประเทศยูเครนที่ปั้นนักเตะเข้าสู่อะคาเดมี่ใหญ่ๆภายในประเทศ และได้เข้าไปฝึกในศูนย์ฝึกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อย่างทีมสโมสรชัตตาโดนิต และได้เป็นกำลังสำคัญ แถมยังเป็นกัปตันทีมในชุดเยาวชนของชัตตาโดนิตอีกด้วย ก่อนที่เขาจะย้ายไปเล่นในลีกรัสเซีย และซินเชนโกได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรอูอาในลีกของรัสเซียในปี 2014 ถึงปี 2016 ก่อนที่ในปี 2016 ซินเชนโกได้เซ็นสัญญา 1.7 ล้านปอนด์เพื่อไปเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะไปเล่นกับสโมสร PSV ไอโฮเฟนในลีกฮอลแลนด์ในสัญญายืมตัว ก่อนที่จะกลับมาในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเขาในปี 2017 ในระดับทีมชาติซินเชนโกได้เล่นให้กับชุดเยาวชนทีมชาติยูเครนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีในปี 2011 ถึง 2012 อายุไม่เกิน 17 ปีในปี 2012 ถึง 2013 รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีในปี 2013 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในปี 2014-2015 และรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีในปี 2015 และได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ในปีเดียวกัน ความสำเร็จของ OLEKSANDR ZINCHENKO ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยในปี 2017-2018 ปี 2018-2019 และแชมป์ EFL คัพ 2 สมัยในปี 2017 ถึง 2018 ปี 2018 ถึงปี 2019 กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ